ดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า
ดูพี่จีนั่งรออะไร นั่งรอวิ่งเหรอ เอาลัดลัดลัด เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา นั่งรอนั่งรอเออ วิ่งดิ พี่จีลุกขึ้นดิ เออนั่นแหละลุกขึ้นลุกขึ้น วิ่งดิวิ่งดิ ออกกำลังกายหน่อยแล้ว แอะแอะแอะเอาเอา ออกกำลังกายกับพี่แผนหน่อยเร็ว ไม่ออกกำลังกายเลยแล้วจะวิ่งทันเขาหรือเปล่าล่ะเนี่ยน่ะน่ะน่ะวิ่งดิ ไปวิ่งดิ เร็วๆวิ่งเร็วเออ <laughs> วิ่งหน่อยสิเออนั่นแหละ วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย ขยับเขยื้อนร่างกายหน่อยเร็วๆขยับเขยื้อนร่างกายหน่อย จะได้แข็งแรง จะได้หุ่นดีเหมือนพี่แผนน่ะ เล่นกับเขาสิ เล่นกับพี่แผนน่ะ จิจี หาแต่แนวกิน หาดมแต่แนวกิน กินอย่างไม่แต่ขี้นก แอะแอะนะ ดูพี่แผนกับ พี่เฮียนดิ เขาเล่นกันเมามันนะดูพี่จี มาอุ้มมาป้าอุ้มมาอย่างนั้นมาอุ้มมา อุ้มมา <laughs> เขาจีเขาไม่อยากให้ใครอุ้ม เขากลัวการอุ้มมาก ไปแล้ว เนี่ย บ่ค่อยออกกำลังกาย มันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ วิ่งก็ไม่ไปวิ่งกับพี่เขา แล้วเวลาวิ่งจริงๆก็วิ่งไม่ทันเขา ไม่ถนัดวิ่งถนัดเลาะใช่ไหม ไปไหนอีกอะ เกียดตามมาแล้วเนี่ย หืม พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นรายการโปรดให้พวกเราด้วยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่เป็น เอฟ ซี ท่านใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามหน้าเพจให้พวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไปแล้วนะครับ กินตะไคร้นะน่ะ กินตะไคร้เหรอ จะได้ปากหอมๆนะ ไปแล้วนะครับ